สาวโสดบ่นี่บ่
แม่นแม่นสาวโสดทุกคน
โอ้ มีที่สาวสวยบ้านป่าสาวปอโคกทุกคน อันนี้เป็นน้ำอ่ากระเจ้ากับมาใช้โซลาร์เซลล์พี่น้องทางสามหมู่บ้านได้เป็นหมู่บ้านที่อ่านอกที่สุดกับตัวเมืองก็เลยหมู่บ้านนี้บ่มีน้ำประปาทุกคนจักปีเลยเจ้านี่นะ
สิบเก้าปี
สิบเก้าปี เอาบ่ข่อยสาวปี ฮะให้เอาจะไปใส่
เจ้าอันนั้นให้เขาอาบ
เออเนาะหมู่บ้านเจ้านี่ทางผู้ชายผู้หญิงอาบน้ำกันได้เนาะ
อาบได้เนาะ
โอ้อาบได้เด้อ
จะไปอาบของเขาดิ
เออข่อยสิแก่ก่อนเด้อ
ข้างดอกผู้ชายกับผู้หญิงอาบน้ำกันได้ทุกคน
สุดยอดพี่น้อง
แต่บัว
โอ้ยมีที่สาวงามๆเลยพี่น้องหมู่บ้านนี้พี่น้อง เห็นบ่เขาเจ้าอาบน้ำแบบหมู่บ้านนี้เขาเจ้าก็บ่ได้ใส่สบู่หลายได้ใส่แต่ก้อนหินแล้วก็บุรถอ่าอ่าทูแขนขาทุกคน ไปยังคันเอาผู้บ่าวห้าสิบขึ้นไป
เขาแพง
เขาแพง
บ่
สวัสดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีเมื่อสักครู่สุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มื้อนี้สิพาอาได้รับชมวิถีชีวิตอ่าหรือว่าเขตชนบทหมู่บ้านที่บ่มีสัญญาณทุกคนมื้อนี้สาวลาวสองคนสิพาเฮาไปรับชมบอนจุดใดมีสัญญาณพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี กันหลายๆคนบ่รู้จักหมู่บ้านนี้พี่น้อง
ผู้สาวอาบน้ำห้องนั้นนั่นน่ะ
เอ้า
ไปเบิ่งผู้สาว
มื้อนี้ตามติดวิถีชีวิตสาว น้อยสาวนางทุกคนเลยน้องวาวามีสัญญาณมีจุดเดียวในหมู่บ้านปอโคกทุกคน โอ้ จุดนี้บ่ที่น้องวาวาสัญญาณบ่
แม่น
โอ้ไม่จุดเดียวบ่
แม่น
ป้าทุกคน มันเป็นเปิดมันเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นสาวลาวกับไปอ่าไปเล่นโทรศัพท์เนาะ
แม่น
อันนี้ผู้สาวบ่
แม่น
ไม่ยังแผนเขาแล้ว
บ้านปอโคก
รุ่นน้อง
รุ่นน้อง
อืม
โอ้
ยังบ่ติดผู้บ่าว
ติดผู้บ่าว
ยัง
สวัสดีจ้า
มีสัญญาณมาเบิ่ง
สวัสดี
แต่ก็สวัสดีนะแม่
บ้านส่วน อันนี้บอลเล่นโทรศัพท์อ่ะ
ไปเล่นโทรศัพท์บ่
นี่นี่
ไม่ยังนี่นะนะ
บ่มีสัญญาณ
บ่มีสัญญาณนะ
โอ้ขันอันนี่อัดแสดงว่าคันเขาอัดอันนี้ก็บ่มีสัญญาณบ่
บ่มีสัญญาณบ่
ต้องเปิดเป็นห้องทุกคน
โอ้เปิดไว้ อ่ะเปิดสัญญาณหรือเปิดใจเลยนี่
หมู่บ้านบ่มีสัญญาณทุกคน อยากอลีอันนี้จะเป็นอ่าสาวน้อยก็ไปเล่นโทรศัพท์ยังแรงทุกคนเลย
ไปเอามา
อันนี้สาว
เอาใจมาใช่ป่ะ
สาวนางสาวน้อย ไป
ใส่เบิ่งดู
พาให้เฮาไปรับชมวิถีชีวิตอ่าเขตนี้
ยาซา โอ้ยสาวหน่อยสาวนางไม่เล่นโทรศัพท์อยู่นี่ซุมื้อซุมื้อ คันบ่ไปมองนี่ก็คือบ่ได้ล่มผู้บ่าวเลย
แม่น
มีจุดเดียวบ่
มีจุดเดียว
โอ้แสดงว่าตอนแรกนี่หลายๆคนมาบ่
หลายคน
เต็มเลย เต็มเราเข้า
เพราะว่าจะเป็นอ่าผู้บ่าวผู้สาวมาเบิด
เข้าไผนี่
ของอ้ายนี่ล่ะ พอได้เก็บนี่นะ โอ้ขอบใจเด้อ
<laughs> จนบ่ฮู้เมื่อ
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี บอมตาตามหาจนเจอบอลมีสัญญาณพี่น้อง
แม่น เนาะโอ้เอฟซีเจ้าหลายอีหลีทุกคนเลย
อันนี้ก็คือ
เต็มข้างล่างนะ
ลายเลยได้ เอฟ ซี ได้
เอฟซีรุ่นน้อง
หรือน้อง
เอฟ ซีรุ่นน้อง รุ่น
แต่นี่เด้
รุ่นเอื้อยเนี่ยอยู่ไสรุ่นเอื้อยนะ นี
นี่ทุก่คน บ่ใส่นี่บ่อยากกลับเลยทุกคนอยากอยู่นี่
บ่เสือน่ะ
ส่วนนางจะเอาเท่าไรขดองเจ้า
ได้ก็ได้
เจ้าบ่ได้ใส่เสื้อ
เท่าไรก็ได้แค่มีใจก็พอ
แม่น
โอ้พี่น้อง
บ่ทิมกัน
นี่จะดีหลายเด้อสาราหมู่บ้านนี้พี่น้องสาวหมู่บ้านปอโคกเป็นหมู่บ้านที่ลึกลับก็ว่าได้ทุกคนหมู่บ้านนอกที่สุดกับตัวเมืองพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี้ระยะเฮาการเดินทางก็ประมาณสามสิบปลาย
บ่ใส่เสื้อห้าม บ้านยัง บ้านปอ
บ้านปอโคก
กิโล
บ้านปอโคกเจนอ้าย อันนี้อ้ายเพิ่นโสดบ่นี่ โสดวะ
เรามีเมียแล้ว
เรามีเมียแล้วโอ
สวัสดีผู้ส้าว มีแต่สาวโสดบ่นี่บ่
แม่นแม่นสาวโสดทุกคน
โอ้ มีแต่สาวสวยบ้านป่าสาวปอโคกทุกคน
แม่น บอนอาบน้ำได้นี่
อันนี้เป็นน้ำอากระเจ้ากลับมาใช้โซลาร์เซลล์พี่น้องทางสามหมู่บ้านได้เป็นหมู่บ้านที่อ่านอกที่สุดกับตัวเมืองก็เลยหมู่บ้านนี้บ่มีน้ำประปาทุกคนเลย
โอ้ย บ่ใส่ลืมเลยว่าบ่มีไฟฟ้าได้บาทนี่น่ะ
นี่ไฟฟ้า
มีบ่ บ่เห็นหลักอ่ะ
บ่มีน้ำประปา
โอ้มีนะปีไฟฟ้า
ก็เลยชาวบ้านก็มาใส่อาน้ำที่กระเจ้าเจาะเอาทุกคนทางหมู่บ้านพี่น้อง
น้ำอันนี้
เจ้าซื้อในใดผู้สาว
คอยนะ
เนี่ยทุกคน
โดย
เสือเลย
คล้ายๆแบบน้ำประปา
เออเจ้าอายุจักปีเลยเจ้านี่นะ
สิบเก้าปี
สิบเก้าปี
โดย
เอาบ่คอยสาวปี
ประมาณสิบแปดป่ะเจ้า
สิบเก้าปี
เก้าเนาะ
คอยทานสิบเก้าปีผู้นี้จักปีนี่นะ
อันนี้ล่ะ
โดย
อะไรไม่ได้เลยยาวเอ้ย้
สิบหกปีโอ อันนี้จักปีนี่นะ
กระถาหมูไข่ตีไม่จูนำ
จักปีเจ้าน้อง
จักปีละ
ฮะ
หลายปีแล้ว
แปดปี
เดี๋ยว เดี๋ยวแปดปีเหรอ
แปดปีน้องว่า
ทุกคนเลยคักลายคักลายเขตนี่แม่น
โอ้ยเย็นหลายเนาะ อายขออาบน้ำได้บ่
อาบได้
อาบได้
เอาปลาทุ่งให้อายเพิ่นได้
แต่อายบ่มี บ่มีแผลเด้ ฮะให้อาบจากใส่
เจ้าอันนั้นอ๋อหรือ
สาวสวยบ้านป่าหลังจากมาเยี่ยมมายามสาวนางสาวน้อยได้พอสาวเล่า
แม่น
อาบน้ำบรรยากาศยามแลงทุกคนเออเนาะหมู่บ้านเจ้านี่ทั้งผู้ชายผู้หญิงอาบน้ำกันได้เนาะ
อาบได้เนาะ
โอ้อาบได้เด้อ
จะไปอาบน้องเขาดิ
เออคอยสิแก่ก่อนเด้อ
ขากดอกผู้ชายกับผู้หญิงอาบน้ำกันได้ทุกคน
อืม อืมสุดยอดพี่น้อง
แต่บ่บ่ใส่นี่อาบบ่ได้นะ
เป็นหยัง
อันนั้นแหละ ทุกคนเลยม่วนอีดีนะ บรรยากาศยามแลงๆเขตชนบททุกคนเลยก็คือบอนชาวบ้านก็จะอาบน้ำก็คือน้ำแบบนี้ทุกคน น้ำไหล อย่างนอกบ้านนี้
หนาวบ่น้อง
ก็หนาวอยู่
หนาวกดเอาเด้อ
แต่เขาบ่มักก็ยังอดได้
ข้าวบ่มักก็มาหาอายโลด
ก็
แม่นตี
อีหลีจ้าอายบ่ตัวเด้อ โอ้ยมีที่สาวงามๆเลยพี่น้องหมู่บ้านนี้พี่น้อง เห็นบ่เขาเจ้าอาบน้ำแบบหมู่บ้านนี้เขาเจ้าก็บ่ได้ใส่สบู่หลายเด้ใส่แต่ก้อนหินแล้วก็บุรถอ่าอ่าถูแขนขาทุกคน หลังจากอาบน้ำแล้วน้องๆไปใส่ต่อบัดนี้ ไปเล่นโทรศัพท์บ่
โดย
โอ้หมู่บ้านน้องยากเนาะบ่มีอ่าบ่มีสัญญาณเนาะมีแต่จุดเดียวทุกคนมีบนเล่าเขาพี่น้องเอ้ย ขอบใจด้วยน้องเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อ เมื่อหน้าไอายบ้างอายกลับมาเยี่ยมมายามกันใหม่ได้น้อง
โดย
นี่พี่น้องสาวสวยบ้านป่าสาวลาวหมู่บ้านปอโคกทุกคนมีแต่สาวมังกรเมื่อสุขุมสุคนพี่น้องสาวลาวหมู่บ้านหมู่บ้านนี่มีแต่คนสวยๆจบๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ เมื่อใดน้องน้องสองคนสิอาบน้ำหั่นนะ
จังหน่อยก่อน
จะหน่อยก่อนต้องไปอาบจุดนี้บ่
บอก
ไปอาบน้ำอยู่ไส
อยู่ในใจเสมอ
น้ำห้วยน้อย
เดือน
อยู่เฮือน
แม่น
โอ้แสดงว่าอ่าเฮือนของน้องสองคนนี่มีน้ำเจาะเนาะ
ตามละ ไปเฮ็ดเวียกเลย
โอ
เดี๋ยวมื้อ้อื่นถ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกก็มาพอ
ทุกคน หมู่บ้านของน้องนี่มีแต่สาวโสดๆเลยเนาะมีแต่คนงามๆจุกงามๆเลย
นะ อ่ะโสดโอเค
เขาบอกก็ยังโสด
ถ้าบ่มัก น้องเลือกหลาย
ทางยากนะบ่มีผู้บ่าวมา
ไอ้ลี่บ่
ถึก
เฮียควายสิหาให้เด้อ น้องเอาเบาๆอ่าประมาณอายุเท่าใดสาวน้องสาวนาง
สาว
สาวปีขึ้นไป
แม่
สาวปีลงมาบ่เอา
สิบเจ็ดอ๋อสิบแปด
แต่
สิบแปด
เก้า
สิบแปด
สิบแปดโอ
เก้าแปดสิบเก้า
แสดงบ่ใส่เนี่ยบ่มีรุ่นเลยเพราะว่าสี่สิบแล้ว
้
สี่สิบก็ได้อยู่
สี่สิบก็ได้เนาะ
สี่สิบก็ได้
แม่นบ่ แม่น
โอ้
โอ้ ทุกคนเลย
สี่สิบห้าสิบคุณเมือง
สี่สิบแห่งถึกใจ
บ่
ทึกใจบ่เ
ถึกใจบ่
แม่น
พราะว่ายังขันเอาผู้บ่าวห้าสิบขึ้นไป
เขาแพง
เขาแพง
เขาแพงบ่
แม่น
น
เฮาหักเขาแพงเนาะผู้หักผู้แพงทุกคน
ี่ทุกคน แบบนี้บ่ใส่บ่เมื่อก็ได้แล้ว
นอนเลย
นอนเลย
แปดปีอยู่นี่เลยเจ้า
จัดไป เนาะมาจากขนาดนี้แหละขนาดเบิ่งเส้นทางก็บ่แห้งแล้ว
นี่ ชิมายสาวนาง
เนี่ย
หลังจากที่ไอมาเล่นไม้แอนแล้วประมาณจากโมงที่น้องไปเล่นโทรศัพท์จุดนี้
เจ็ด
เจ็ดโมงบ่
เจ็ดโมง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดโมง
เจ็ดแปด
เดี๋ยวบ่ใส่สิใส่บ่วงไว้นี่ ไปดักเอาไว้เลยเด้อ
เออ
เจ้าเสร็จโลด
ใครเวลาทักหาผู้บ่าวนี่ให้ผู้บ่าวมาหาจุดนี้บ่
บ่
ไปหาอยู่ไส
บ่
เขาไปหาเอง
เขามาหาเอง
ไปหาอยู่เฮือน
แม่น
โอ
โอ้
้
ต้องไปหาอยู่เฮือนทุกคนเมื่อนี้ตามติดวิถีชีวิตสาวลาวหมู่บ้านนี่
สมมติว่า โทรบ่ติดก็คือไปหาอยู่เฮือนเลยอยู่บ้านนอนเลย
อืม
แม่น
ก็คือไปปลุกเลย
แม่น
เสร็จแล้วมื้อแลงบ่ใส่ บ่ต้อง
สาวน้อยสาวนางตอนนี้ไอ้ขอกลับกันเด้อ
นะ
เมื่อนี้ขอขอบใจหลายที่พาไอ้ฮับส้มบอนหมู่บ้านน้องมันมีสัญญาณจุดเดียวเนาะ
โดย โดย
มันอยากอะไรเนาะ
โดย
ใครบ่มีจุดนี้บ่มีสัญญาณเลยบ่
บ่มี
โอ้พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากหักทักหาน้องก็ประมาณก็สามารถทักหาได้เวลากลางคืนเนาะเจ็ดโมงแลง
แม่น
ตอนนี้ไอ้กับบ่มีหยังหลายสิฝาก เอฟ ซี ได้รับชมคลิปนี้แต่ต้นจนจบถ้าผู้ใดรับชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บอมตาเฮ็ดคลิปตอนต่อไปอัปเดตวิถีสาวลาวสาวน้อยสาวนางสาวหมู่บ้านปอโคกพี่น้องมีแต่สาวจุบงามได้จะได้ไอ้ก็อำลาพาจากน้องเด้อเมื่อหน้าพบกันใหม่